ครับนั่นคือน้ำเสียงของหมอลำสาวเสียงอ้อนศิริพรอำไพพงษ์นะฮะ พบรักที่หัวลำโพงนี่ก็ เรียกว่าเป็นชุดแจ้งเกิดของเธอ ชุดนี้สร้างสรรค์ โดยคุณพี่นครแดนสารคามนะ โฆษกนักจัดรายการชื่อดัง บ้านอยู่ที่บ้านโนนเนา อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะ แต่ก็ไป สร้างหลักสร้างฐานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นครแดนสารคามนะครับ จัดรายการอยู่ที่ยานเกราะ 1305 นะ เป็นผู้ที่สร้าง รุ่งโรจน์เพชรธงชัย ร้องไห้ใส่เดือนนะฮะ เทปขายดีขายดีจนรวยแล้วครับนครแดนสารคาม มีเงิน ซื้อบ้านในกรุงเทพแล้วก็ที่บ้านโนนเนา อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ สร้างบ้านหลังบักใหญ่เลย แล้วก็ซื้อที่นาอีก ร่วมๆ40 ไร่นะ นครแดนสารคาม นะผู้ที่สร้างศิริพรเนี่ยนะครับนะคนแรกเลยนะฮะ มันมีหลายช่วงนะฮะ มีหลายคน นครแดนสารคามเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ สมัยก่อน <coughs> ก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ กลุ่มเดียวกันคือกลุ่มโฆษกอีสานไวซิ่งนะในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งผมด้วยนะครับ นะ โดยเฉพาะท่านที่ ได้ฟังผ่านไป กลอนสุดท้ายชื่อกลอนอาลัยรักชุมพร อาลัยรักชุมพรเนี่ย เป็นเรื่องจริงนะฮะ เพราะว่าใน ช่วงนั้น เกิดมีพายุเก พัดถล่มจังหวัดชุมพรครับ ทำให้ <coughs> เกิดความเสียหายมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานเจาะน้ำมันนะฮะ ในทะเลนะฮะก็เกิดความเสียหายนะเป็นหลายพันล้านเป็นหมื่นๆล้านนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะ พี่น้องชาวไทยอีสานบ้านเรานะครับที่ไปทำงานไปลงเรือครับ เป็นชาวเรียกว่าเป็นตังเกนะฮะ ไปจับปลานะฮะไปกับเรือก็ถูก พายุถล่มนะฮะก็เสียชีวิตไปก็โอ้เยอะเหมือนกัน นะครับ ก็เลยนำเรื่องราวพายุเกที่พัดถล่มจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับมาแต่งเป็นบทเพลงเป็นบทกลอนลำนะโดย ไก่ฟ้าดาดวงนะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนนะฮะรวมทั้งกลุ่มโคศกอีสานไวซิ่งด้วยนะครับ พากันได้ ร่วมกันแต่งผลงาน เพลงนี้แล้วก็เป็นชื่อชุดของศิริพรอำไพพงษ์ด้วยนะอาลัยรักที่ชุมพร เรียกว่าเป็นชุดที่3ของศิริพรอำไพพงษ์นะครับนะฮะหลังจากที่เงียบหายไปกันหลายปีนะฮะตั้ง 3-4 ปีครับก็กลับมานะทีนี้กลับมาทีนี้ก็จากการสร้างสรรค์ของลอราชวัฒน์หรือว่าเฮียเล็กราชวัฒน์ และก็กลุ่มโคศกอีสานไวซิ่งซึ่งนำโดยสมบัติพรหมวิชัยมหากาดำเป็นประธานชมรมมีลูกเกดเมืองสกลนะลูกเกดเมืองสกลนี่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะหลายปีแล้วนะครับเป็นโฆษกนักจัดรายการชื่อดังนะฮะ ไก่ฟ้าดาดวงเนี่ยโอ้เรียกว่าเป็นหลักในเรื่องของการแต่งกลอนเลยไก่ฟ้าก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เป็นอยู่ในทีมงานของลูกเกดเมืองสกลนะ มีปีดาสากลมีชารีเพชรสุรินทร์มียอมสีสด มีผมนี่แหละฮะก็เป็นหนึ่งนะอยู่ ในกลุ่มโฆษกอีสานไวซิ่งด้วย นะครับ อะไรลักที่ชุมพรนี่ โอ้กว่าจะคลอดได้กว่าจะออกมาได้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นะไอ้ที่จริงแล้วศิริพรอำไพพงษ์ก็น่าจะไม่ดังแล้วน่าจะเงียบหายไปแล้วครับ เพราะว่าตั้ง3 ปี 4 ปีแล้วแหละครับ ไม่ได้มีโอกาสมาบันทึกแผ่นเสียงเลย นะฮะ กลุ่มโฆษกอีสานไวซิ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการนะต่อศิริพรอำไพพงษ์ นะครับ ทั้งสัมพันธ์ดาริ่งทั้งลูกเกดเมืองสกลไก่ฟ้าดาดวง นะ มหากาดำสมบัติพรหมวิชัยปีดาสากลนะครับทั้งนั้นเลยครับ รวมทั้งผมด้วย นะครับก็ได้พากัน ให้การสนับสนุนครับโดยสนับสนุนให้เฮียเล็กหรือรอราชวัฒน์ซึ่งเป็นคนนอกวงการ เป็นอาเซียนอกวงการครับเป็นพ่อม่ายเมียตาย นะฮะก็มาสร้างสรรค์ชุดนี่แหละครับชุดอะไรรักที่ชุมพรนี่แหละ โอ้กว่าจะออกมาได้นะไม่ใช่ธรรมดานะเบื้องหลังนะเบื้องลึกของศิริพรอำไพพงษ์นะครับ สุดท้ายก็ ผลงานก็ออกมาสมบูรณ์ครับ นำไปสู่การตัดแผ่นและก็ไปสู่การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ นะในชุดอะไรรักชุมพรเนี่ยมี3เรียกว่ามี3กลอนนะที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครับเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคของการ เรียกว่ามิวสิกวิดีโอนะที่ออกทางโทรทัศน์นะฮะ เปิดออกอากาศทางโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็น อะไรรักที่ชุมพรนะฮะหรือจะเป็นฆาตกรเลือดเย็นขอรักน้องคืนนะสองเพลงนี้ สองกลอนลำเนี่ยก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับอาลัยรักชุมพรเนี่ยปรีดาสากล รับบทบาทเป็นพระเอกของเรื่องนะฮะ แล้วก็อีกโฆษกอีกหลายคนนะ ฆาตกรเลือดเย็นเนี่ยรับบทบาทเป็นพระเอกของเรื่องก็คือลูกเกดเมืองสกลฮะ หน้าตาก็ละไม้คล้ายคลึงกับท่านทักษิณชินวัตรนะฮะเป็นคนจังหวัดสกลนครเป็นโฆษกนักจัดรายการในกรุงเทพมหานครแล้วก็จะเป็นพิธีกรทางทีวีด้วยนะครับนะก็รับบทเป็นพระเอกนะครับในเรื่องนี้ ลูกเกดเมืองสกลนะฮะแล้วก็อีกกลอนหนึ่งก็ขอรักน้องคืนฮะ กลอนนี้ผมเองรับบทบาทเป็นพระเอกครับพระเอกจำเป็น <laughs> คู่กับนางแบบสาวแสนสวยอีกคนหนึ่งนะว่าสวยมากนะฮะก็ถ่ายคู่กันครับโดยยกกองถ่ายไปถ่ายทำที่บ้านเพจังหวัดระยองนะครับในช่วงนั้นแม่ยังจำได้ดีนะบรรยากาศอย่างนั้นนะครับโอ้สนุกสนานมากครับกลุ่มโฆษกอีสานไวซิ่งหลาย หลายคนนะฮะ นะแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับสนุกสนานมากไปไหนไปด้วยกันเฮโลสารพานด้วยกันครับนะมีความรักความสมัครสมานสามัคคีกันมากครับในช่วงนั้น นะครับนี่คือที่มาที่ไปฮะของศิริพรอำไพพงษ์นะในชุดอาลัยรักที่ชุมพรขอรักน้องคืนฆาตกรเลือดเย็นนะ สามผลงานเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผลงานเต็งนะในชุดนี้ของศิริพรอำไพพงษ์ครับนะ บางทีไอ้เบื้องหลังของนักร้องแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยโอ้กว่าจะมาดังได้นะใช่ไหมครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ศิริพรอำไพพงษ์เนี่ยอดรนทนสู้ครับ นะคิดว่าจะไม่ดังแล้ว <laughs> นะ นึกว่าจะไม่ดังครับคนเราดวงวาสนานะ มันไม่เหมือนกันนะดวงเขามันจะดังอ่ะบุญเขามีนะฮะศิริพรอำไพพงษ์นะครับก็ทำให้เธอนั้นเกิดได้ดังได้เลยนะดังมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับถือได้มีผลงานเพลงก่อนลำเยอะเลยนะมากมายนะที่ออกสู่สายหูสายตามิตรรักแฟนเพลงนักฟังเพลงฟังลำทั่วประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นปริญญาใจนะก็เป็นผลงานเพลงดังคุณภาพภายใต้การสนับสนุนของ บริษัทแกรมมี่โกลด์นะฮะงานแต่งของอาจารย์สลาคุณวุฒินะฮะแล้วก็อีกหลายๆผลงานก่อนลำนะอย่างเช่นโบรักสีดำเนี่ยของบริษัท PJM นี่ก็เรียกว่าดังข้ามยุคข้ามพศนะฮะของศิริพรอำไพพงษ์เลย นะครับผมเองก็ดีใจนะ กับศิริพรอำไพพงษ์ที่ โด่ง